One, two, three, come on!
Come on, come on. สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องพะแพแพร่ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมี challenge เราจะโทรแกล้งเพื่อนนะคะ แพรก็จะโทรแกล้งเพื่อนบอกเพื่อนว่า เออเนี่ย โดนผู้หญิงโพสต์ประจานนะคะ ว่าเราอ่ะไปคุยกับผัวเขานั่นแหละ แล้วเราจะมาดูว่าเพื่อนเราคิดยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่ก็จะใช้โทรศัพท์น้องโทรเนาะ โอ้แล้วเราจะเริ่มจากคนนี้เนาะ ฮัลโหลมึง ฮัลโหล ฮัลโหล เอาอีดอก เน็ตมันช้า เน็ตทางนั้นอะช้า
อะไร
ฮัลโหล ได้ยินกูปะ
อะไร
มึง
เอา
มึง
เลือกเสร็จไม่คุย
มึงอะ กูโดนเขาโพสต์ประจานเว้ย
ใคร
ไม่รู้อ่ะ ก็ไอ้นั่นมันบอกว่ามันไม่มีเมียมันเลยมาคุยกับกูกูก็คุยกับมันน่ะ ที่มาวันเนี้ย กูโดนเขาโพสต์ประจานอ่ะ
อะไรนะเล่ามาใหม่ดิ
ไม่ก็ไอ้นั่นน่ะ มันมาคุยกับกูไง มันบอกว่ามันน่ะยังไม่มีใคร แล้วทีนี้กูก็คุยด้วยแล้วพอมาวันเนี้ยเมียมันโพสต์ประจาน
ใคร ใคร
มันอยู่ตั้งที่นู่น
กู กูถามใครกูไม่ได้ถามมันอยู่ที่ไหน
มันชื่อเจมส์
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ในเมือง กูทำไงดีวะ
ไหน แคปส่งมาดิ
เออเออเดี๋ยวกูแคปส่งไปให้ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน กูถ่ายคลิปแกล้ง กูถ่ายคลิปแกล้ง
อ้าวอีเหี้ย นี่
โอเค
ตลกมากปะ
เออ
ประจานลูกอยู่
มึงรู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงกูงงกับมึง
เอ้ามึงงงเหรอมึงไม่ตกใจเหรอ เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ นี่ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งรายนะต่อไปคนที่สองนะคะ นี่เนาะคนนี้เนี่ย ฮัลโหล
อะไร
มึงกูทำไงดีวะ
อะไร
คือกูคุยกับคนหนึ่งอ่ะ เขาบอกกูว่าแม่งไม่มีแฟนเว้ย
ฮะ
แล้วทีนี้มาวันเนี้ยแฟนเขาโพสต์ประจานกูอ่ะ
มึงคุยกับคนหนึ่งแล้วมึงไม่รู้ไอ้คนนั้นอ่ะมันมันมีแฟนอยู่แล้ว
เยีย
นะครับประจานมึง
เออ กูทำไงดีวะ
แล้ว มึงมึงเอาเฟซมาดิกูจะเข้าไปดูอ่ะ
เอาอะไรนะ
เฟซอ่ะ
เออ เออ ได้ได้
ใช่ปะ
เออ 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 เดี๋ยวมึงดูนี่ก่อนนะ
เออ เอา
เปิดกล้องดิ กูทำคลิปแกล้ง กูทำคลิปแกล้ง ด้าน มึงได้ยินกูปะเนี่ย
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเดี๋ยวก่อนแต่ที่มึงจะแกล้งให้ให้หนักกว่านี้
อะไรอ่ะ กูไม่รู้จะแกล้งอะไรอ่ะ
ไม่สนุกเลยอ่ะ
โอ้
อยู่ๆก็เฉลยไม่เห็นจะสนุกเลยกูยังแบบ
<laughs> อะไร
ยังไม่ได้ตกใจอะไรเลยอ่ะ
โอ้มึงไม่ตกใจให้กูอ่ะอีดอกกูแกล้งมึงไม่สำเร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพวกนั้นต่อ เคเค
อืมตลกอ่ะ
เคแค่นี้แหละ <laughs> ต่อไปคนนี้ เหมือนจะไม่ติดอ่ะทุกคน จะติดไหมเนี่ย เอาเป็นว่ามันไม่ติดอ่ะนะต่อไปคนนี้ละ ไหม ไหม
อะไร
มึงอ่ะกูทำไงดีวะ
เป็นไร
กูคุยกับคนหนึ่งอ่ะมึงแล้วคืออ่ะกูไม่รู้ว่าเขามีแฟนไงแล้วมาวันเนี้ยแฟนเขาโพสต์ประจานกูอ่ะ
ประจานมึงเลยเหรอ
เออ
เอ้าทำไมไม่ประจานมึงล่ะมึงไม่ไปคุยกันก่อนแล้วว่าประจานทำไมอะไรประมาณนี้
แบบกูก็คุยแล้วอ่ะแต่เขาก็แบบว่าเขาว่ากูอะผิดเขาว่ากูอะไปยุ่งกับผัวเขา
ก็มึงไม่รู้คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
เออนั่นแหละ อีเหี้ยกู
แล้วมึงไม่เคลียร์กันทีก่อน
กูเคลียร์ดีๆแล้วไหม
แล้วเขาเขาไม่ฟังมึงเหรอ
แต่เขาไม่ฟังกูเลยอ่ะเออเขาเข้าข้างผัวเขาอ่ะ
แล้วมันแล้วตอนตอนคุยผู้ชายได้ลงอะไรถึงผู้หญิงไหมล่ะ
ฮะ
ตอนมึงคุยอะผู้ชายได้ลงถึงแฟนมันไหม
ไม่ ไม่
เออแล้วมึงจะไปผิดอะไรก็ไม่รู้
เออนั่นแหละ เฮียกูจุกมากเลย
แล้ว
เฮียกูอยากร้องไห้อ่ะ
แล้วคนแชร์เยอะไหม
เฮียทำไงดีวะ
เขาประจานมึงคนแชร์เยอะไหม
ไม่ไม่เห็นแต่เพื่อนเพื่อนเขาไปเม้นต์อ่ะ
ประจานยังไง
เขาแบบว่า อยากได้มาก
แคปแชทลงอะไรแบบ
เออแคปแชทลง
จ้ายาย ต้องจะทำไงต่อ
กูไม่รู้อ่ะกูเลยโทรหามึงเนี่ยแหละ
มึงก็เฉยๆเราไม่ต้องตอบโต้ คนเราไม่ผิดเราไม่รู้
แต่มันน่าอายมากเลยอ่ะมึง
ก็ใช่
แต่กูก็ไม่รู้
แต่ผู้หญิงคนนั้นดังไหม
ฮะ
ผู้หญิงคนนั้นดังไหม
ไม่อ่ะไม่ค่อย
เอามาส่งดิ
อืมอืมมึงเปิดกล้องดิ
ยังไม่อาบน้ำ
กูถ่ายคลิปแกล้ง
เอาอี
ยายเอาไว้ไหน ยายอยู่นู่น ยายอยู่หลังบ้าน <laughs> มึงรู้สึกไง มึงอินเหรอ
อินดี
<laughs> <laughs> ห่วงห่วงห่วงกูปะตอนแรกห่วงกูปะ
ไม่ ก็แล้วแต่ชีวิตมึง
เออจริงเหรอ
อีควาย
เอาพวกอีวุนก็โดนแกล้งอ่ะเหลือแต่อีหมวยอ่ะอีดอกโทรหามันไม่ติด
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ฮะ
เพื่ออะไรเขาก็มีลูกแล้วอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนกูโทรหาอีหมวยก่อน
เออ
บาย เอาเป็นว่าคนนี้เราหลอกสำเร็จนะคะ โอเคโอเคทุกคนตะกี้นางโทรมาแต่ว่าเราไม่ได้รับเนาะเดี๋ยวเราจะโทรกลับนางไปเนาะ
เออว่า
มึง
อะไร
คือแบบกูโดนเขาโพสต์ประจานน่ะ
ประจานอะไร
เขาว่ากูไปคุยกับแฟนเขาอ่ะก็กูไม่รู้ว่าผู้ชายมันมาหลอกกูบอกว่ามันไม่มีเมีย
เออ
เออแล้วมันแบบมันประจานแค่กูฝ่ายเดียวอ่ะแต่ผัวมันอ่ะไม่ผิดอะไรเลยอ่ะ
มึงก็พูดคือเลยว่าเออพูดมึงแคปแชทไปเลยว่าใครถ้าใครมาก่อนมึงพูดไปเลยมึงพูดเลย
จะดีเหรอมึง
ไม่เออก็บอกว่า ก็จะได้รู้ด้วยไงเพไม่ใช่ว่าเราเหมือนเราว่าผิดฝ่ายเดียว ก็อธิบายไปในเพจเลยว่าที่แบบ ไปถามโทรมาเอออะไรโทรมาคุยทั้งผัวเขาทั้งเมียเขาเลยอ่ะอ่าว่ามันจะพูดอย่างที่เราพูดไหมอย่างที่แชทที่ที่มันพิมพ์มาไหม เออใครผิดใครถูกมันก็รู้
อืม เยอะเลย
เออมึงแคปแชทแล้วมึงก็เออปิดชื่อเขาด้วยก็ได้แล้วไอ เออแล้วแบบมึงมึงมึงแคปแชทไปไว้ในเมนต์ก็ได้ไม่ต้องไปโพสต์โพสต์แค่ว่าเออ ทำไมอะไรต้องผิดอยู่ฝ่ายเดียวเหรอทั้งทั้งที่เขาทักมาเขาหลอกอะไรอย่างนี้ ไปอ่านแชทดูสิอะไรอย่างเงี้ยแบบมึงไม่ต้องแบบเหมือนด่าเขาแบบพิมพ์ไปปกติอะ
อืม เออเออ
แล้วผู้ชายว่าไง ผู้ชายว่าไง
ผู้ชายมันแบบไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
อย่างนี้เลยกูก็เคยโดน
อืม
โดนแบบมึงก็จะ แต่กูไม่เคยโดนประจานกูเคยโดนโดนหาเรื่องไง เออ
เออแต่กูแม่งถึงขั้นประจานเลยเออเดี๋ยวกูจะทำตามมึงบอกเปิดกล้องดิหมวย
เปิดทำไมเนี่ย
กูอัดคลิปแกล้ง
แกล้งว่า
กูอัดคลิปแกล้งอ่ะ เอามึงยังเอออยู่อีกเหรออีใหม่ก็โดนแกล้งอีวุ้นก็โดนแกล้งโดนแกล้งกันหมดเลยเนี่ย
อะไรวะ แกล้งกูเหรอ ใช่ไงมึง ไอ้เสียกูก็หันกูแบบตั้งใจเหี้ยกันบ้านกูกูก็เลยแบบใส่ที่ห้องมาอะไรอย่างงี้
<laughs> โอเค
เดี๋ยวกูต่อยอีเค
โอเคโอเค
มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ากูไปบ้านมึงอย่างนี้แหละ
เออ มามามารีบมาเล่นบ้านกูมา โอเค แค่นี้แหละ กู กูไปแกล้งอีเพชรต่อ
อย่าหาทำ
<laughs> บายบาย อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปเนาะ นางจะรับไหมทุกคน ไม่เอาอ่ะ มึงไม่เปิด
อะไรมีอะไร
มึง กูมีเรื่องจะปรึกษา
ฮะ
กูมีเรื่องจะปรึกษา กูโดนเขาโพสต์ประจานอ่ะ
ใครใครโพสต์ประจาน
มันอ่ะว่ากูไปคุยกับผัวมันอ่ะ
กรรม
มึงก็ไอ้ผู้ชายนั้นมันบอกว่ามันไม่ไม่มีเมีย กูก็คุยกูผิดเหรอวะ
อ๋อคือผู้ชายบอกว่ามันไม่
เออ มันบอกว่ามันไม่มีเมีย
เอ้ยแพ้ ไม่เป็นไรผมกูก็เคยโดนผัวกูโกหกแบบนี้เหมือนกัน
เหรอ
ใช่ในเมื่อผู้ชายมันเป็นคนบอกเองว่า มันไม่มีเมีย
เออ
เราก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรจริงๆกูก็เคยเจอคนเก่าเยอะโพสต์โพสต์ประจานแบบเนี้ยนะกูก็ไม่ได้สนใจอะไรเอาในเมื่อในเมื่อที่ว่าผัวมึงเป็นคนบอกกูเองว่าไม่มีเมียกูคุยด้วยมันก็ไม่ผิดถูกไหม
เหรอ เออ แต่ดีนะยังไม่มีคนแชร์อ่ะอีดอก กูก็บอกว่าก็
อืม
เออ กูก็พูดไปว่าก็ผัวพี่บอกว่าไม่มีเมีย หนูคุยหนูผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่งมันไม่เชื่อกู
อ้าว
มันเชื่อแต่ผัวมันไง ผัวมันแม่งก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ใช่ถ้าถ้าจะด่าถ้าจะเคลียร์อย่ามาเคลียร์อย่ามาอย่ามาเคลียร์ที่ตัวเราเพราะตัวเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าเออไอผู้ชายคนนั้นมีเมียหรือไม่มีใช่ไหมล่ะ
เออ
เออถ้ามันถ้ามันจะไปเคลียร์มันก็ต้องไปเคลียร์กับผัวมันถึงมันก็ต้องคุยกับผัวมันให้รู้เรื่องอ่ะไม่ใช่จะมาโพสต์ประจานเราแบบนี้มันไม่ได้
เออ แม่งประจานก็ประจานแค่กูคนเดียวอ่ะ
อ่าแล้วถามหน่อยแล้วผู้หญิงคนอื่นที่ผัวที่ผัวมันไปคุยทำไมมันไม่โพสต์ประจานแบบเนี้ย
เออ นั่นแหละ
เป็นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเอ้ามึงมีลูกแบบเนี้ยเหรอเลยต้องโพสต์ประจานมึงมันไม่น่าจะเกี่ยวกันปะวะ
เออ เนาะ เฮียเอ้ย กูทำใจยากว่ะ เปิดกล้องไปแพทไป กูทำคลิปแกล้ง
อะไรเนี่ย
กูทำคลิปแกล้ง
ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ๊ย เดี๋ยวกูแกล้งมาทุกคนแล้วนะเนี่ย เหลือมึงนี่แหละ มึงคนสุดท้ายเจอหนักเลยแพท
นี่ทำไมแบบนั้น
<laughs> รู้สึกไงมึงรู้สึกไงบ้าง
ก็ ก็ที่พูดไปก็ อืมมาจากใจจริงๆก็เพราะก็เคยเพราะเจอแบบนี้ไงก็เลยพูดออกไปได้
<laughs> เออ มันเรื่องไม่จริงนะ มึงซีเรียสป่ะตอนกูบอกอ่ะ
เอ้าอีซีเรียสสิ
<laughs> โอ้ยคุณแผนออกกล้องครับ
เหี้ยมาก
<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวกูอันนี้ก่อนนะ บาย
อืมบ๊ายบาย
อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเราหลอกสำเร็จไปสามคน เราแกล้งสำเร็จไปสามคนนะคะ เอ่อ เรื่องที่พูดมานี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ ไม่เคยไปยุ่งกับผัวใคร ไม่เคยไปยุ่งกับสามีใคร ไม่เคยไปยุ่งกับแฟนใครนะคะ ไม่เคยคุยกับใครด้วย ไม่มีคนคุยนะคะ แชทว่างตลอดเวลาค่ะ โอเค ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปเคลียร์กับเพื่อนก่อนนะคะ <laughs>